คนขา เราจะพาทุกคนมาดูต้นกล้วยและลำกล้วยที่มันเล็กแล้วมันจิ๋ว จิ๋วแต่เล็ก จิ๋วแต่ว่า มี ลูกให้กินนะคะทุกคนค่ะก็คือเขาเรียกว่ากล้วยเล็บมือนาง ดูจ้ะเท่าแขนนี่นะทุกคนนะ ต้นของเขาเท่าแขนเมื่อปลูกปีที่แล้วนะทุกคน นี่ แล้วก็นี่เห็นไหมทุกคนคะ นี่ ลูกของเขา อันนี้มันเป็นพันธุ์ของมันนะคะ ทุกคนมันเป็นพันธุ์กล้วยนะ พันธุ์กล้วยนี่เขาเรียกเล็บมือนาง ถ้ามันเป็นพันธุ์ของเขาเขาจะไม่ใหญ่หรอกต้นเขาก็จะไม่ใหญ่ พันธุ์ปีกล้วยก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่ว่านี่ไอถึงเวลาที่เราจะต้องเอานี้ออกเอาเพื่อว่าให้มันได้ ไม่ต้องไปแย่งปุ๋ยนะคะทุกคนคะนะทุกคนตัวนี้เราก็ต้องหักเลยเนาะ หักมันออกไปก่อนนะทุกคนนี่ หักออกแบบนี้แหละ นี่คือกล้วยเล็บมือนาง มันจะให้ใหญ่เหมือนกล้วยน้ำว้ามันไม่ใหญ่นะทุกคน แต่อันนี้ปีมันกินไม่ได้มันขม แต่ถามว่ามันอร่อยไหมมันกินได้แต่มันไม่อร่อยนั่นแหละนะถึงบอกว่ากินไม่ได้มันขมไปหน่อยๆนะ แล้วก็นี่มันโตแล้วค่ะทุกคน อีกหน่อยมันก็จะสุกเนาะต้องเอามันออกก่อน นี่คือพันธุ์กล้วยเล็บมือนาง กล้วยมีหลากหลายสายพันธุ์แต่ว่าพันธุ์นี้คือปลูกง่ายที่สุดปลูกในตรงไหน ในดินหินค่ะ ดินหินก็ปลูกได้เนาะกล้วยนี้จะไม่เลือกที่นะคะ ทุกคนแต่ว่าเครือมันก็ไม่ได้ใหญ่ ลูกมันก็จะเล็กๆ แต่มันอร่อยหอมนะ ถ้ามันสุกแล้วหอมอร่อยมากนะนำเสนอกล้วยเล็บมือนางนะคะ ปลูกง่ายที่สุดปลูกทุกที่ที่ไหนก็ปลูกได้จะปลูกเป็นกล้วยประดับก็ยิ่งดี เพราะมันจะสวยงามตลอดกาล